สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยาย เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับเล่มที่ สิบแปด นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ขณะที่การประชุมของเหล่าเจ้ามารกำลังดำเนินต่อไป ริมุรุเขาคิดว่าการถกความคิดเห็นในครั้งนี้ไม่ค่อยคืบหน้าเลย ริมุรุก็เริ่มทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากการตรวจสอบกำลังรบของศัตรูเป็นเรื่องสำคัญ จึงมัวแต่เสียดายเวลาไม่ได้ และกีก็ถามริมุรุว่า แล้วเวลเกนไม่เป็นอะไรแล้วจริงๆเหรอ เมื่อริมุรุได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบว่า ใช่ ตอนนี้เธอกำลังปกป้องฟูก้ามาซาโยคิอยู่ เพราะฉันกับมาซาโยคิมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ถ้าลำบากก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันน่ะ พอได้แสดงความคิดเห็นแบบนั้น และกีก็ยังกล่าวอีกว่า แสดงว่านับเธอเป็นกำลังรบได้ใช่ไหม พอได้ยินคำถามที่ชวนปวดหัว ริมุรุก็คิดในใจ อืม ถึงจะคิดว่าการตัดสินใจโดยพลการ มันจะยังไงยังไงอยู่ก็เถอะ แต่ถ้าขอร้อง โดยเธอเองก็คงจะยอมช่วย แต่ริมุรุก็ไม่กล้าไปขอร้องเธอ ริมุรุจึงได้ตอบกีว่า แค่ไม่เป็นปริปักษ์ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ อย่างน้อยฉันก็ไม่อยากที่จะต่อสู้กับเธออีกแล้วนะ เมื่อกีได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่า นั่นสินะ แทบไม่มีใครที่จะเอาชนะยายนั่นได้เลย เพราะงั้นแกทำดีแล้วล่ะ ในตอนนี้เวลซาร์ได้กลายเป็นศัตรูแล้ว ถ้ากระทั่งเวลกินก็ยังหักหลังกันแล้วก็คงสู้ไม่ได้เลย ถึงกีจะพูดด้วยท่าทางที่น่ารำคาญ แต่นั่นคงจะเป็นความในใจของเขา เพราะไม่ว่าอย่างไร ประมาณครึ่งหนึ่งในบรรดาเจ็ดคนที่อยู่ที่นี่ ดูไม่น่าจะต่อกรกับตระกูลมังกรได้เลย คนที่ต่อกรได้มีแค่ริมุรุ กี และมิลิม แล้วก็คงจะมีดากูริวอยู่ด้วยละมั้ง อย่างไรก็ตาม แค่ศัตรูที่ไม่จำเป็นได้ลดลง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแน่นอน ใช่ใช่ ถ้าอย่างนั้นก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อคิดแบบนั้นริมุรุก็พูดว่า เพราะเข้าประเด็นของเวลกินแล้ว ฉันเลยมีอะไรจะบอกเอาไว้ตรงนี้ ในบรรดาทูตสวรรค์ต้นกำเนิดทั้งเจ็ด มีสี่ตนที่เข้ามาจากต่างภพ ซึ่งรวมถึงเฟลโดเฟด้วย มีสามตนในหมู่พวกเขาที่บุกรุกเข้ามาเขาวงกตของลามาริสน่ะ เมื่อริมุรุได้กล่าวแบบนั้น ลามาริสก็เสริมว่า ใช่แล้วล่ะ แน่นอนว่าข้าขับไล่พวกเขาออกไปด้วยความสามารถของข้าแล้วล่ะ ลามาเลได้พยักหน้างึกงัก อาจเป็นเพราะว่านึกออกจากคำพูดของริมุรุ และริมุรุก็ไม่ได้สนใจเธอ เขาจึงได้อธิบายต่ออย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้ถูกคนอื่นพูดแทรกกลางคัน เอาเถอะ เรื่องนั้นจะจริงหรือเท็จก็เอาไว้ก่อน พวกเขาเรียกตนเองว่า ราชาอสูรภูตเฟลโดเฟ และเรียกลูกน้องของเขาว่าสามแม่ทัพภูตนา เมื่อริมุรุได้กล่าวจบ ยีก็บอกว่า อ๋อ เมื่อนานมาแล้ว เจ้าพวกนั้นเคลื่อนไหวอย่างลับๆ ในการทำลายล้างมนุษย์ของโลกฝั่งนี้น่ะนะ พวกเราเรียกพวกเขาว่าเผ่ามาร และเป็นปริปักษ์กันอยู่ แต่ตัวตนที่แท้จริงนั้นก็คือแฟนทอม เผ่าอสูรภูตนั่นแหละ พอริมุรุได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่า เคยสงสัยว่าโดยทั่วไปศัตรูของมนุษยชาติ คือเผ่าพันธุ์มารงั้นหรออยู่หรอก แต่เป็นอย่างนั้นเอง เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน เพราะสามแม่ทัพภูตน่ะนะ ถูกคุณเวลกินทำลายไปหนึ่งต้นแล้ว เลยอยากจะให้ช่วยจำเอาไว้หน่อย ริมุรุคิดว่าคงเป็นคอโน ดูเหมือนว่าเขาจะไปแตะเกียรติย้อนกลับของเวลกิน โดยการเยาะเย้ยมาซาโยคิอะไรทำนองนั้น ถึงจะสัมผัสได้ว่าเวลกินแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็รู้สึกถึง ที่โจมตีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งถึงขั้นสามแม่ทัพภูตได้ในคราวเดียว ยิ่งกว่านั้นคอนูนา อย่าว่าแต่เฟลโดเฟเลย ถึงจะเปรียบเทียบกับซาลาริโอ ซึ่งเป็นสมาชิกอีกหนึ่งคน ก็ยังรู้สึกว่าเขามีจิตคุกคามที่อ่อนแอ ริมุรุรู้สึกแบบนั้น เมื่อพิจารณาจากความประพฤติของคอนู ตอนที่ดูภาพเคลื่อนไหว อย่างน้อยผลลัพธ์จากการวิเคราะห์ข้อมูล ที่เขาถูกบดขยี้ในเขาวงกตแล้ว คุณชิเอลก็ตัดสินว่า ถึงจะเปรียบเทียบกับค่าพลังชีวิตออกมาได้เกือบจะเท่าเทียมกัน แต่ยังคงด้อยกว่าในด้านของความสามารถ แม้หลักฐานดังกล่าวจะไม่ชัดเจน แต่ริมุรุก็เชื่อมั่น ดังนั้นถึงจะดูหมิ่นคู่ต่อสู้ไม่ได้ แต่ก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องระแวดระวังคนที่ตายไปแล้ว ริมุรุจึงเลงานเพราะคิดแบบนั้น อย่างไรก็ตามกีได้กล่าวว่า ยังไงคนที่ตายไปแล้วก็คือคอนูสีนา ถึงในอดีตจะคุ้นเคยกัน แต่ข้าไม่ได้รู้สึกเสียดายหรอกนะ กีเขากล่าวเยาะเย้ยด้วยน้ำเสียงแบบว่าจะเป็นยังไงก็ช่างหัวมัน ประมาณว่า การที่ศัตรูได้ลดลงนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกว่าเรื่องอื่นๆ เพราะสมกับเป็นกีมากๆเลย ริมุรุจึงไม่ประหลาดใจแต่อย่างใด และกำลังจะรายงานต่อไป แต่ทว่ามิลิมกลับขัดขึ้นมาก่อน เพราะเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะเหม็งข้าก็จะรายงานด้วย เนื่องจากได้ยินดังนั้นริมุรุจึงตัดสินใจฟังมิลิมก่อน มิลิมได้กล่าวว่าที่จริงแล้ว คนที่ชื่อว่าโอเบล่าที่เป็นสามแม่ทัพภูตมาเสนอว่าอยากจะเป็นลูกน้องของข้าน่ะเพราะเธอเข้ามาพบข้าอย่างลับๆ น่าจะไม่โดนพวกเฟลโดเฟรู้เข้าหรอก มิลิมได้พูดเรื่องที่น่าตกใจออกมาริมุรุคิดว่าถึงจะไม่ได้ประมาท แต่ก็เป็นรายงานที่ตอบสนองได้ยาก อารมณ์ประมาณว่าเล่นแบบนั้นหรอ และริมุรุก็ถามว่า โอ้โอ้สมกับเป็นมิลิมแหเกลี้ยกล่อมมาได้ยังไงเนี่ย เมื่อริมุรุกล่าวจบกีจึงได้พูดต่อ นั่นสิเล่าให้ฟังหน่อย เพราะโอเบลาไม่ได้มีวิสัยทัศน์คับแคบเหมือนคอโน และน่าจะเป็นผู้หญิงที่จริงจังมากกว่าเลยทีเดียว ถึงจะคิดว่าเธอยังดูห่างไกลที่จะทรยศก็เถอะ แต่มันมีที่มาที่ไปยังไง เรื่องถึงได้กลายเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะ เมื่อริมุรุกับกีได้ถามมิลิมในจังหวะเดียวกัน ถึงจะสบตากันโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เพียงแค่นั้นก็เข้าใจความคิดของกันและกันแล้ว กล่าวคือกำลังกังวลว่ามิลิมอาจจะโดนหลอกอยู่หรือเปล่า พวกริมุรุจึงได้พยักหน้าหนักแน่น แต่มิลิมก็กล่าวว่ามันคือคุณงามความดียังไงล่ะ เพราะเธอเข้าใจความสุดยอดของข้า เลยเข้ามาพูดคุยเองจากฝั่งนั้นเลยล่ะ ถึงมิลิมจะยิ้มด้วยอารมณ์แบบว่า เป็นคนดังก็ลำบากนั่นเนี่ย แต่จะหลงเชื่อเรื่องแบบนั้นไม่ได้ กีก็เลยถามว่าใจะเย็นๆ อาจจะเป็นแผนของศัตรูก็ได้ กีได้ว่ากล่าวตักเตือน แต่มิลิมก็กลับไม่ฟังเขาเลย ไม่เป็นไรหรอกโอเบลาไม่ได้พูดโกหกหรอกนะ เมื่อมิลิมยังเย็นการอยู่ริมุรุก็เลยถามว่า อืม แต่ว่านะมิลิม ในมังงะสามก๊กก็มีการแนะนำให้รู้จักยุทธวิธีที่เข้าใจง่ายมากๆ ซึ่งเรียกว่าแผนไส้ศึกนานา เพราะการส่งสปายเข้าไปในค่ายของศัตรู เป็นวิธีการที่มีอยู่ถมเถตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว เข้าหาในจังหวะที่กำลังจะเกิดสงครามกันเนี่ย ยังกลับจะบอกให้สงสัยเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เวลากำลังอ่านหนังสือเรื่องนั้นอยู่พอดีสินะริมุรุเขาได้นึกถึงคำพูดของเวดลาก่อนหน้านี้ขึ้นมาได้ เวโดลาได้กล่าวว่า เท่านี้ข้าก็เข้าใจยุทธยศาสตร์เช่นกันแล้ว ถึงเขาจะคุยโวเอาไว้อย่างนั้นก็เถอะ แต่ถ้าการอบรมบ่มเพาะกุนซือจะทำได้ง่ายขนาดนั้นก็คงจะไม่ต้องลำบากกันหรอก ริมุรุคิดว่าเดิมทีแล้ว โลกทัศน์ก็ยังต่างกันมากเกินไป จึงมีประโยชน์แค่ในระดับที่ใช้เป็นแนวทางได้เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตาม มันดูน่าสงสัยไม่ผิดแน่ ริมุรุจึงลองโน้มน้าวมิลิมด้วย ทว่ามิลิมกลับยิ้มอย่างไม่หวั่นเกรง มิลิมบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ข้าก็สงสัยเหมือนกัน เลยปรึกษากับพวกคาเลออนและเฟยเรียบร้อยแล้วล่ะ และความคิดเห็นของพวกเราก็ตรงกัน เลยตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นในตัวของโอเบล่านา เมื่อมิลิมได้กล่าวแบบนั้น ริมุรุก็คิดตาม อืม เพราะมิลิมไม่ได้โง่จริงๆ จึงทำเรื่องที่ควรทำแล้วสินะ ถ้าพวกคาเลออนและเฟยมีความเห็นแบบเดียวกัน ลองเชื่อใจดูบ้างก็อาจจะพอได้ โอเบลามาคุยเรื่องอะไรบ้างล่ะ ริมุรุจึงได้ลองถามดูก่อน มิลิมก็เลยบอกว่าเรื่องนั้นน่ะหนา มิลิมได้เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พอได้ฟังเรื่องของมิลิมพูดแล้ว เหล่าจอมารจึงต้องลงความคิดเห็นตัดสินเช่นกัน และกีก็เลยพูดว่า งั้นเหรอ โอเวลากำลังเฝ้าสังเกตการณ์ทิศทางของมังกรโลกวินาศอีวาลาดที่วางพูดพิศวงอยู่หรอกเหรอ ถ้างั้นไม่ว่ายังไง ก็คงไม่มีกำลังเหลือพอที่จะลงมือทำอะไรกับพวกเราได้สินะ นั่นคือข้อสรุปที่กีได้มาหลังจากที่ฟังเรื่องของมิลิมพูด ได้ยินมาว่าอีวาลาดและคริปเตตที่เป็นลูกน้องของเขานั้น คือกองกำลังทำลายล้างที่ไร้หนทางที่จะเจรจาด้วย เนื่องจากถ้าโอไบลาได้เคลื่อนไหวก็เกรงว่าอีวาลาจะฟื้นคืนชีพ แสดงว่าถ้าคิดโดยปกติแล้ว เธอคงถูกถอดออกจากกองกำลังรบจู่โจม แต่ริมุรุก็ยังมีจุดที่คาใจอยู่ ริมุรุก็เลยถามว่า ถ้าเฟลโดเฟถึงแม้ว่าโลกจะล่มสลาย ก็ไม่สนใจอย่างที่โอเบล่าได้กล่าวแล้วก็ อาจจะมีกลยุทธ์อย่างการปลดปล่อยอีวาลาดออกมาปะทะกันกับพวกเราไม่ใช่หรอ เฟลโดเฟและมิคาเอลต้องการให้เวลด้านาวาฟื้นคืนชีพ แต่ถ้าทำเรื่องนั้นให้เป็นจริงไม่ได้ก็จะลำบาก พวกเขาคงสูญสิ้นความหวัง และเกิดความปรารถนาที่จะทำลายล้างขึ้นมาแน่ๆ ไม่มีใครที่น่ากลัวไปกว่า พวกที่ไม่คิดหน้าคิดหลังอีกแล้ว ถึงจะเป็นความคิดเห็นที่แสดงออกมา พอคิดแบบนั้นก็เถอะ และลูเมนัสก็พูดว่า ก็นั่นแหละริมุรุความคิดนั้นน่ะสำหรับข้าแล้วมันเชื่อไม่ได้หรอก ริมุรุคิดว่านั่นเป็นความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว แต่คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะน่าอัปยศสุดๆถ้อยคำดังกล่าวของลูเมนัสจุดเชิญนวลให้ดาโกเลวกล่าวคำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเช่นกัน ไอ้เจ้าเฟลโดเฟ คงไม่ได้โง่ถึงขั้นใช้งานสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองและควบคุมไม่ได้หรอก ริมุรุเขาเพิ่งจะรู้ว่าอีวาลาดแข็งแกร่งยิ่งกว่าราชาอสูรพูดเฟลโดเฟ และหลังจากนั้นลามาลิก็กล่าวว่าก่อนหน้านี้ก็ลำบากเลยล่ะถึงกีจะเป็นคู่ต่อสู้กับมันแต่ก็เป็นเพราะว่าข้าให้ความร่วมมือเพื่อมาให้ดวงดาวถูกทำลายหนาๆ พอลามาลิได้กล่าวแบบนั้นก็ได้มีคนกล่าวเสริมว่ากะฮ่าฮ่าพอถ้าเป็นพลังทำลายล้างของอีวาลาดดีไม่ดีอาจทำลายดาวให้ย่อยยับได้เลยเนาะ ถ้าต่อสู้แบบไม่ระวัง จะเกิดเรื่องที่น่าเหลือเชื่อขึ้นมาเลยล่ะ คนที่กล่าวแบบนั้นก็คือกี และริมุรุก็พูดว่า ถ้าทำลายแค่ศัตรูได้ก็ว่าไปอย่างแต่หลังจากนั้นจะทำยังไงล่ะ ถ้าทำลายกระทั่งดาวดวงนี้จนย่อยยับไปหมด ก็ไม่ต้องพูดถึงการครอบครองโลกเลยไม่ใช่หรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นการคาดการณ์ของริมุรุ มันตื้นเขินเกินไปงั้นเหรอเท่าที่ฟังมาอีวาลาดดูเหมือนว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าเหลือเชื่อ แต่มิลิมก็ยังหัวเราะออกมาว่าว้าฮ่าฮ่าถือว่ามีค่าพอให้เป็นคู่ต่อสู้ ถ้าเกิดว่าหมอนั่นออกมาแล้วคราวหน้าข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เองนะ เมื่อมิลิมดูมั่นใจ เหล่าเจ้ามารก็เลยปฏิเสธกันออกมาขอปฏิเสธขอปฏิเสธละหนาขอปฏิเสธเลย และกีก็บอกกับมิลิมว่ามิลิมเอ๋ยข้ายอมรับความแข็งแกร่งของเจ้าอยู่หรอกแต่ยังมีความรอบคอบไม่มากพอ ถึงจะไม่ใช่เรื่องที่ข้าจะพูดได้แต่ก็ต้องคำนึงถึงความเสียหายต่อบริเวณโดยรอบให้มากกว่านี้ เมื่อได้ยินคำเตือนของกี มิลิมก็บอกว่าอืมข้าเองก็รู้จักปรับตัวตามสถานการณ์หรอกนาเพราะงั้นถึงจะเป็นอีวราชก็เถอะนี่ไงพลิกแพลงนิดหน่อย มิลิมเป็นคนที่เอาแต่ใจไม่ยอมฟังคนอื่นเลยกีเองก็ยอมแพ้แล้วพูดว่า เฮ้อเฮ้อเข้าใจแล้วล่ะ พูดตามจริง ถ้าเกิดว่าอีวราชฟื้นคืนชีพขึ้นมาข้าจะเป็นคู่ต่อสู้เอง เพราะอยากจะตัดสินแพ้ชนะกับไอ้หมอนั่นนา ถ้ามีโอกาสในครั้งต่อไป จะต้องสะสางให้เรียบร้อยเลยล่ะกีเขาได้ประกาศด้วยน้ำเสียงอันเยือกเย็น ถึงขั้นน่าสะพรึงกลัวแน่นอนว่าไม่มีใครโต้แย้งเลยถึงมิลิมจะพูดท่าทางไม่พอใจ แต่ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าคู่ต่อสู้ของอีวราชนั้นต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกี จากนั้นก็กลับเข้ามาประเด็นโอเปร่า ถามเรื่องวงในของศัตรูจากยายนันอะไรทำนองนั้นไม่ได้หรอ ดาโกเรลได้หันไปถามมิลิม มิลิมก็ได้ตอบว่าถามแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะไม่รู้เรื่องกำลังรบที่ได้ไปโลกฝั่งนี้ เพราะเฟลโดเฟขี้สงสัย เธอก็เลยระมัดระวังว่า ถ้าขืนถามอะไรแปลกๆไป แล้วอาจจะโดนหวาดระแวงหนา เมื่อกีได้ยินแบบนั้นเขาเองก็บอกว่า เรื่องนั้นโอเบร่าทำถูกแล้วล่ะเพราะเฟลโดเฟเป็นคนเฉียบแหลม เลยไม่ชอบให้พวกลูกน้องครุ่นคิดเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องสักเท่าไหร่นา กีเขารู้จักกับเจ้าหมอนั่นมานานแล้ว ก็เลยรู้จักนิสัยกันเป็นอย่างดี ลิโมโลจึงได้พูดต่อ ประมาณว่าให้ปฏิบัติการอย่างจริงจัง ตามแผนการตามที่บอกน่ะเหรอ ลิโมโลได้ลองถามเช่นนั้นพลางนึกถึงพวกเจ้านายที่น่ารำคาญของตนเอง จากนั้นกีก็ได้เล่าให้ฟัง ราวกับว่ารำลึกถึงอดีต มันต่างกันนิดหน่อย ถ้าทุ่มเทสุดกำลังให้กับแผนการที่ตนเองได้รับมาแล้วก็ มันจะไม่มีกำลังเหลือพอที่จะให้ความสนใจคนอื่นนะ เพราะเป็นพวกที่มีวิธีคิดแบบนั้น การรับมือของโอเบร่านั้นก็ถือว่าถูกต้องแล้วไงล่ะ การพยายามหลอกลวงพวกลิโมโลจะปล่อยข้อมูลเท็จแล้วทำให้เชื่อก็ได้ การที่ไม่ทำเช่นนั้น และตอบว่าไม่รู้ ดูเหมือนว่าจะทำให้ระดับความน่าเชื่อถือของโอเปร่านั้นสูงมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม เธอดูท่าจะเข้ากันไม่ได้กับเฟลโดเฟแฮ การคิดว่าลูกน้องเป็นแค่หมากเนี่ย เหมือนกับพวกยึดมั่นในตัวเองเลยแฮ ดูท่าจะคิดว่าความคิดของตนเองนั้นถูกต้องทั้งหมดสินะ ลิโมโลเขาได้เผลอหลุดความในใจออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ กีที่ได้ยินดังนั้นจึงได้หันมาและยิ้มแย้มให้กับลิโมโล เฮ้ย นั่นคือการเหน็บแนมข้างั้นเหรอ กีได้พูดอย่างนั้นลิโมโลก็เลยพูดว่า อะ ไม่ใช่นะครับ โอ้ อันตรายอันตราย ที่นี้มีคนที่ก้าวข้ามการยึดมั่นในตัวเองไปแล้วเป็นเผด็จการอยู่นี่นา ในกรณีของกีก็น่าจะคิดว่าเหล่าปีศาจลูกน้องเหล่านั้นเป็นแค่หมาก การพูดจาโดยไม่ทันระวังก็อาจจะเป็นการแหย่รังแตนเปล่าๆ ลิโมโลเขาได้พูดต่อ โดยทำเป็นกลบเกลื่อนตรงจุดนั้นไป อันดับแรกแทนจะเชื่อใจไปเลย เราเราดูสถานการณ์ก่อนดีกว่าไหม พอลิโมโลพูดเช่นนั้นทุกคนจึงได้พยักหน้า เนื่องจากสะสางประเด็นของโอเปร่าเสร็จสิ้นแล้ว จึงกลับเข้าสู่ประเด็นหลัก แวะคุยนอกเรื่องกันบ่อยเกินไป ลำบากเลยล่ะ ให้ตายสิ เป็นการประชุมที่ไม่คืบหน้าเลยแฮะ ไม่มีใครที่กุมความลับอะไรเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ พอได้บ่นไปแบบนั้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ทุกคนก็ได้เข้ามาตบมุกกันว่า แกไม่ต้องมาพูดอะไรเลยนะ คำเหน็บแนมของเหล่าเจ้ามารสมเหตุสมผลแล้วล่ะ เนื่องจากริมุรุดูท่าทางจะกุมความลับเอาไว้มากที่สุด คำพูดนี้จึงถือว่าผิดพลาดเลยทีเดียว ริมุรุเขาสำนึกผิดแล้วพลางได้มุ่งความสนใจไปที่การประชุม ตอนนี้ลูมินัสได้เข้ามาจัดการ ลูมินัสได้กล่าวว่ายังไงก็เถอะ เพราะไม่ได้ติดต่อคบหากันเป็นประจำ เลยไม่เกิดความกลมเกลียวไงล่ะ ช่วยไม่ได้ ข้าจะสรุปเรื่องราวให้ละกัน เธอได้ตัดเข้าประเด็นเช่นนั้น แล้วได้เรียบเรียง เกี่ยวข้องกับกำลังรบของศัตรู มิคาเอลเป็นหัวหน้าของกองกำลังศัตรู ซึ่งมีมังกรน้ำแข็งขาวเวลซาร์อยู่ในพันธมิตร ราชาอสูรภูตเฟลโดเฟ มีสามแม่ทัพภูต ซาราลิโออยู่ใต้อาณาตอินเซกเตอร์ที่ซาราลิโอเฝ้าจับตาดู และราชาอสูรภูตแมลงเซราโนตเซราโนตมีลูกน้องอยู่ด้วย แต่โอเวลาไม่รู้รายละเอียด เลยยังคงไม่ชัดเจน พูดตรงๆ คือนี่เป็นกองกำลังที่ริมุรุคาใจที่สุดแล้ว อย่างไรก็ตามอินเซกเตอร์มนุษย์มารรูปแบบแมลงที่ริมุรุรู้จักทุกคนนั้นแข็งแกร่งถึงขั้นอันตราย พวกเซกิออนและอาปิโตะคงไม่ต้องพูดถึง ยังมีเลสเซนที่เคยเป็นเทพผู้พิทักษ์ของฝั่งตะวันตก
ที่เคยเป็น
และมีนาซาผู้อยู่ลำดับที่ หก ของ Double O Number หมายเลขหนึ่งหลัก ซึ่งถูกชิออนโค่นลง ตัวของเซรานุสเองก็น่าจะอันตรายเช่นกัน แต่น่าจะมีลูกน้องที่เก่งกาจอยู่ในปกครองจึงจำเป็นต้องระวังเอาไว้ สามกลุ่มคนที่ประกอบด้วยดีโน พิโกและกาเชีย ทั้งที่แค่อยู่ในระดับจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้น ก็รับมือยากแล้วแท้ๆ ยังไม่ได้เป็นที่แน่ชัดว่ามี Ultimate Skill หรือไม่อีกด้วย ถึงมีอยู่ในครอบครองก็คงไม่แปลก แต่แน่นอนว่าต้องประเมินกำลังรบโดยสันนิษฐานว่ามีเอาไว้ก่อน ในขณะที่ริมุรุกำลังคิด ดากุริวได้กล่าวว่า เดดแมนที่ทูตสวรรค์สถิตได้ดูท่าจะทัดเทียมกับพวกเรางั้นเหรอ อืม ยุ่งยากน่าดู อย่างน้อยขอแค่รู้จักจำนวนที่แน่ชัด คงโล่งใจได้นิดหน่อยละนะ พอได้กล่าวแบบนั้นลูมินัสก็พูดว่าโลภมากจังนะ แค่ตรวจสอบมาจนถึงจุดนี้ได้ก็ดีแล้ว ควรจะคิดหามาตรการรับมือได้แล้วล่ะ ลูมินัสกล่าวว่าดาโกเรลที่บ่นพึมพำ จากนั้นเลออนก็เลยกล่าวว่า หมายความว่าต้องตกลงกันเอาไว้ว่า ใครจะเป็นคู่ต่อสู้ของใครงั้นเหรอ เมื่อเลออนได้กล่าวแบบนั้นริมุรุก็คิดในใจ กำหนดไปก็น่าจะเปล่าประโยชน์ แต่ใช่ว่าจะไร้ความหมายอะไรเลย และดากูเลวก็เสนอว่า เอาเถอะ อย่างน้อยก็ควรจะหลีกเลี่ยง มาให้เลออนต่อสู้กับมิคาเอลคงจะดีกว่า ริมุรุเองก็เห็นด้วยกับความคิดเห็นของดากุลิว เพราะมีแต่จะทำให้ถูกควบคุม จึงต้องหลีกเลี่ยงด้วยเด็ดขาด ในทางกลับกัน เพื่อป้องกันสถานการณ์เช่นนั้น ก็ต้องร่วมมือกันเท่าที่จะทำได้ ประเด็นที่ริมุรุคาใจ คือเรื่องที่ไม่ใช่แค่มิคาเอลเท่านั้น กระทั่งข้อมูลหลายๆอย่าง เรื่องนี้ก็เปลี่ยนที่ชัดเจนว่ามีกลไกในระดับหนึ่ง และริมุรุก็เลยบอกกับทุกคนว่า ฟังนะ สิทธิอำนาจของมิคาเอลสามารถถ่ายโอนได้ ดูเหมือนว่าถ้าอยู่ในระดับที่ถูกกำหนดเอาไว้ จะสามารถได้รับกระทั่งความสามารถในการครอบงำหนา เพราะงั้นไม่ใช่แค่มิคาเอลเท่านั้น ฉันคิดว่าต้องให้เฟลโดเฟอยู่ห่างจากเลออนด้วย ควรมองว่าเฟลโดเฟก็ยืมพลังสิทธิอำนาจของมิคาเอลด้วย เช่นเดียวกันกับร้อยโทคอนโดที่เคยทำแบบนั้น จากนั้นลูมินัสก็เลยพูดว่ายุ่งยากจังหนา เพราะถ้าเกิดกระทั่งเลออนโดนครอบงำไปด้วย ความเคลื่อนไหวของกำลังรบก็จะเพิ่มขึ้นเสียอีกอย่างนั้น ริโมโลฟังการพึมพำของลูมินัสพลางนึกขึ้นมาได้ว่ายังมีเรื่องที่เขาลืมพูดไป ริโมโลเลยพูดว่าใช่ใช่ที่ตกอยู่ในอันตราย ไม่ได้มีแค่เลออนเท่านั้นนี่นา พอริโมโลพูดแบบนั้นจอมมารคนอื่นๆก็ถามว่าหืมนั่นหมายความว่ายังไง เหล่าเจ้ามารได้หันมามองริโมรุกันหมดเลย ริโมรุก็เลยพูดว่าแม้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าในการต่อสู้เมื่อวันก่อนเวลดอลาเคยตกไปอยู่ในเงื้อมือของศัตรูแล้วครั้งหนึ่งน่ะสิ เมื่อริโมรุกล่าวจบลูมินัสก็ถามว่า ข้าสงสัยเรื่องนั้นเล่าให้ฟังโดยละเอียดที ลูมินัสได้ถามกลับมาด้วยสีหน้าตื่นตกใจ ดังนั้นริโมโลจึงได้อธิบายเรื่องที่มิคาเอลมีสิทธิอำนาจในการครอบงำโดยสมบูรณ์ที่เรียกว่า เลกาเลียนโดมิเนียน ส่วนเรื่องคุโรเอะเธอจัดการกับตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว จึงพักเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน เพราะถ้าไม่ได้การจริงๆ คุณชิเอลคงจะเข้ามาแทรกแซงแบบบังคับริโมรุจึงเชื่อว่าปล่อยให้คุณชิเอลจัดการก็ไม่เป็นอะไร ดังนั้นริโมรุจึงได้อธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์ของเวลา เราเจ้ามารจึงได้เงียบอยู่พักหนึ่งแล้วถามริโมรุว่าริโมรุคุงถ้าจำไม่ผิดคนที่ถามว่ามีใครยังกุมความลับเอาไว้อยู่หรือไม่คือเจ้าสีหนา เมื่อกี้ได้กล่าวย้อนกลับริโมรุก็รู้สึกว่าอะแย่แล้วล่ะริโมรุก็เลยพูดว่าเออเออเรื่องนั้นเคยพูดด้วยเหรอครับ ริโมรุทำหน้าตาใส่ซื่อเพื่อกลบเกลื่อนแต่เราเจ้ามารก็บอกว่า เคยพูดสิเคยพูดน่ะสิเคยพูดแล้วเนาะ เคยพูดแล้วเซ่เคยพูดแล้วจริงๆไม่มีพรรคพวกของเขาเลยสักคน ริมุรุพยายามอธิบายแทบเป็นแทบตายว่ามันไม่ใช่อะไรถึงขั้นเป็นความลับอะไรหรอก แต่แค่ลืมพูดไปเท่านั้นเองนา และลามาริสเองก็รู้อยู่แล้วแท้ๆถึงตัวเขาจะคิดเช่นนั้น แต่ต่อให้พูดเรื่องนั้นขึ้นมาก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของตัวเขาดีขึ้นเลย พอเข้าใจแบบนั้นริมุรุจึงยอมแพ้และกล่าวขอโทษทุกคนนั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า